เนปาลกลายเป็นประเทศล่าสุดในเอเชียที่เกิดการประท้วงต่อต้านรัฐบาลอย่างรุนแรง นับเป็นความไม่สงบครั้งร้ายแรงที่สุดของสังคมเนปาลในรอบหลายปี การประท้วงส่วนใหญ่นำโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่ ถูกขนานนามโดยสื่อทั่วโลกว่าการชุมนุมของ Gen Z สะท้อนถึงการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ในหลายพื้นที่ทั่วทั้งทวีปเอเชีย Gen Z หรือ Generation Z เป็นคำเรียกกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เกิดในช่วงปลายทศวรรษ 1990 ถึงต้นทศวรรษ 2010 นับเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่าน เติบโตมาพร้อมกับการมาถึงของเทคโนโลยีดิจิทัลและโลกอินเทอร์เน็ต จึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่การเคลื่อนไหวเหล่านี้มักมีจุดเริ่มต้นจากโลกออนไลน์ และขยายตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเนื้อหาบนสื่อสังคมออนไลน์ สามารถขยายวาทกรรมความเกลียดชังให้กลายเป็นวาระระดับชาติได้อย่างรวดเร็ว กรณีของเนปาลความไม่พอใจเริ่มต้นจากปัญหาการทุจริตเรื้อรัง และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม การประท้วงครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ไม่มีแกนนำชัดเจน แต่มาจากความรู้สึกร่วมของประชาชน ก่อนหน้าเหตุการณ์ในเนปาลเพียงไม่กี่วัน อินโดนีเซียเพิ่งมีการประท้วงครั้งใหญ่เช่นกัน มีชนวนจากแผนจัดสรรงบประมาณค่าที่พักอาศัยให้กับสมาชิกรัฐสภา ความไม่พอใจบานปลายกลายเป็นการจลาจลต่อต้านการทุจริตย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว บังกลาเทศก็เกิดการประท้วงโดยคนรุ่นใหม่ ส่งผลให้ชีคฮาซินาผู้นำที่ครองอำนาจมาอย่างยาวนานต้องลงจากตำแหน่ง ในทั้ง 3 ประเทศนี้ หัวหอกของการประท้วงล้วนเป็นคนรุ่นใหม่นำโดยกลุ่ม Gen Z ที่โกรธแค้นต่อการทุจริตในประเทศ และไม่พอใจกับการให้อภิสิทธิ์กลุ่มชนชั้นนำสะท้อนให้เห็นจากกระแส #NepoKids ในเนปาลที่ฉายภาพการใช้ชีวิตอย่างหรูหราของลูกหลานนักการเมือง ขณะที่ประชาชนเนปาลอีกประมาณ1 ใน 4 ยังคงอยู่ใต้เส้นแบ่งระดับความยากจน ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนปาลเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ระบุว่าอัตราการว่างงานในกลุ่มเยาวชนอายุระหว่าง 15 ถึง 24 ปี เพิ่มขึ้นจาก 7.3% ในปี 1996 เป็น 22.7% ในปี 2023 ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำและปัญหาทางเศรษฐกิจที่คนรุ่นใหม่ต้องเผชิญ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้จึงสะท้อนค่านิยมของคนรุ่นใหม่ที่มีความตื่นตัวทางการเมืองสูง กล้าที่จะตั้งคำถามกับชนชั้นนำของประเทศ และใช้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือในการระดมพลแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจในสิทธิการแสดงออกเพื่อท้าทายอำนาจทางการเมืองและระบบที่เอื้อประโยชน์ต่อการสืบทอดอำนาจ แต่หากการประท้วงเหล่านี้กลายเป็นการจลาจลด้วยความรุนแรงและขาดการควบคุมก็อาจนำไปสู่ความไร้เสถียรภาพ แม้ว่าชนชั้นนำที่ถูกระบุว่าทุจริตและเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องจะถูกโค่นล้มได้สำเร็จ แต่ก็ต้องแลกมากับความเสียหายอันนับไม่ถ้วนทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการสาธารณะที่จำเป็น และต้องใช้ชีวิตภายใต้ความไม่แน่นอนทางการเมืองและการปกครองแต่หนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดคือกรณีศึกษาเหล่านี้เป็นคำเตือนถึงตระกูลอันทรงอิทธิพลในเอเชียที่ได้สืบทอดอำนาจกันมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ สุขสดชื่น สุขสมจิต ไทย PBS รายงาน